สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่า เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เกิดเฮลิคอปเตอร์เบลรุ่น US 1B ตกลงกลางถนนในพื้นที่ชนบทของรัฐเวสต์เวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยสื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ 6 รายซึ่งเป็นผู้โดยสารบนเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว หน่วยจัดการเหตุฉุกเฉินของ โลแกนเคาน์ตี้ระบุเอาไว้เนี่ยครับบอกว่าเหตุเกิดบนถนนหมายเลข 17 ซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่ที่เฮลิคอปเตอร์ตกนั้นต้องปิดการใช้งานชั่วคราวเนื่องจากว่าเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขณะที่คณะกรรมาธิการความปลอดภัยทางด้าน การเดินทางแห่งชาติก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากำลังส่งทีมเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามเนี่ยครับเรย์ไบรอันหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการหน่วยพยาบาลฉุกเฉิน ของ โลแกนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบอกว่าขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของอุบัติเหตุแต่ได้ให้การยืนยันว่าผู้โดยสารบนเครื่องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งลำนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าเมื่อเห็นว่ามีเฮลิคอปเตอร์เกิดไฟไหม้เขาก็รีบโทรหากู้ภัยแล้วก็วิ่งไปดูเฮลิคอปเตอร์แต่ว่าไฟลุกไหม้รุนแรงมากจนเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับว่าเกิดเฮลิคอปเตอร์นั้นเนี่ย ตกนะครับแล้วก็ทำให้ผู้โดยสารแล้วก็นักบินนั้นเนี่ยเสียชีวิตทั้งลำนะครับรวมทั้งสิ้น 6 คนด้วยกันในขณะที่ความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ยังคงที่จะส่งกำลัง บำรุงให้กับทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นจอห์นเคอร์บี้โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นก็ได้ให้ข้อมูลในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ว่าสหรัฐนั้นจะส่งความช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่ไปให้ยูเครนอีกระลอกหนึ่งนะครับโดยความช่วยเหลือครั้งนี้มีมูลค่า 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 16,000 ล้านบาทนะครับโดยการจัดส่งครั้งนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยอาวุธและอุปกรณ์ซึ่งรวมถึงระบบยิงจรวดปืนใหญ่แบบเคลื่อนที่ที่เรียกว่าไฮมาร์สรวมทั้งกระสุนอีกหลายหมื่นนัดสำหรับปืนใหญ่และก็เรือลาดตระเวนนะครับระบบยิงจรวดปืนใหญ่ที่เรียกว่าไฮมาร์สอยู่ในลำดับต้นๆของอาวุธที่ยูเครนนั้นเนี่ยมีความต้องการเพราะว่ากองกำลังของยูเครนมักใช้จรวดปืนใหญ่ในการต้านทานบุกรุกของทางด้านรัสเซียนั่นเองระบบจรวด4ระบบได้ทำการส่งมอบไปแล้วรวมถึงการเริ่มต้นของโครงการฝึกอบรมที่จำเป็นสำหรับทหารยูเครนในการควบคุมและก็การใช้อาวุธที่ลักษณะนั้นเนี่ยมันมีความซับซ้อน อาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆที่จะส่งมอบให้แก่ยูเครนในครั้งนี้ได้แก่กระสุนปืนใหญ่อีก 36,000 นัดยานพาหนะอีก 18 คันที่ใช้ลากปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรและเครื่องยิงลูกระเบิด 1,200 เครื่องปืนกลอีก 2,000 กระบอกเรือตรวจการชายฝั่งและก็แม่น้ำอีก 18 ลำและก็ชิ้นส่วนอะไรอื่นๆนะครับ จอห์นเคอร์บี้บอกว่าหากว่านับรวมความช่วยเหลือครั้งล่าสุดสหรัฐได้ให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนไปแล้วด้วยมูลค่ากว่า 6,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 200,000 ล้านบาทนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ